ตึงมึงมันนี่นนทถ้าหายเส้นท่าหายนาะโอ้ยเราเส้นท่ายจะเป็นคนปลาเลยพี่น้องเพล่ใส่ในข้าวแกงคนปลาเลยบะดนี้เบิ่งคักเลยไรแบบนี้อ้าวเผืพี่น้องเลยป้เยาเผืาา่อพี่น้องเลยเที่ยวมวนมวนมวนบัดรนี่ครับเขาเจ้าลิ้นเอาจิ้งเอาจั้งลีพี่น้องเลย บางไผย USA ของข้าเจ้าในกร,ากระเป๋าที่โถห้างอยู่กับเมิออนพี่น้องเอ้ย i oh. รับค่ะกะลพี่น้องไหม No, no, no. จลิญทั้งมนานยังเก่งเมืองอีพีดองเขาจะวา่าเนาะ ได้เด้อพี่น้องด้อนี่คืออันพี่น้องทั้งบ้านบ้านนั่งก็ะบันท่วยเนาะแมนสองไงเพิ่นทั้งบันท่วยพี่น้อง Yeah. กินานไผโอ้พี่น้องตึ้งเพืนกินฐาดไกินาดไผแกมกา่ยเนี่โอ้โอ้เฮ้เนาะึงน้เนี่นาดไผเนี่ตึ้งตึ้านไผกฟอพี่น้องครับเขาจะกินาดไผกอยพี่น้องกัดกัดนกัด กระตึง้งพี่น้องชางคยไม่ทางนา้ำทางวนวะวดมืเอเนี่ยวาแวโอสุดใหญ่น้อน,น้อสุดใหญ่ทางล่างพ็มีน้อทางล่างทางน้ำไม่พัดเลย 我喝酒。嗯 เริ่มแล้วเริ่มปัน้นแม่งั้เลย Hvað er það að hans við? Atau link hang link nae link